สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากกินขนมปังนะคะ แต่ว่านุ่นจะไม่ได้เอาไปอบในเตาอบนะคะ นุ่นจะเอาไปเอาไปจี่นะคะ เป็นขนมปังที่ต้องเอาไปจี่ในกระทะนะคะ มันจะออกมาเป็นยังไงกัน อ่า ออกมาเป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยวลองทำกันดูดีกว่านะคะ ก็จะมีนะคะ ส่วนผสมก็คือแป้งนะคะ แป้งนี้นุ่นก็ใช้ตัวนี้นะคะ นี่จะเป็นแป้งนะคะ ที่นุ่นใช้ประจำนะคะ ก็จะเป็น อันนี้มันเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็มีนมนะคะ นม แล้วก็มี อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาล แล้วก็มีน้ำมันนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นใส่แป้งก่อน แล้วก็น้ำตาลนะคะ มันจะทำแบบหวานนะคะ ห้าช้อนนะคะ น้ำตาลห้าช้อน แล้วก็อันนี้จะเป็นผงฟูนะคะ ผงฟูแล้วก็มีนมนะคะ ใส่นม นมนี่ก็ออกมาตั้งนิดเดียวนะคะ ไม่ถึงห้านาทีนะคะ นมออกมาจากตู้เย็นนะคะ ก็จะเย็นอยู่นะคะ แล้วก็มีน้ำมันนะคะเดี๋ยวนุ่นขอเติมกลิ่นวานิลานิดนึงนะคะ นี่เป็นวานิลานะคะ นี่นะคะ อ่ะห้านาทีนะคะ แป้งก็นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่านุ่นพักแป้งห้านาทีนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาขึ้นรูปกันเลยดีกว่านะคะ แบ่งแป้งนะคะ ก็สักประมาณนี้แล้วกันเนาะ มันจะได้กี่ก้อนเนี่ย นี่แบ่งแป้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ มันก็เท่ากันบ้าง ไม่เท่ากันบ้างก็ช่างมันนะคะ เพราะว่าอันนี้คือนุ่นก็ทำกินเองนะคะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก้อนแป้ง คือถ้า เอ่อ อะไรนะ จะทำแบบว่าใส่ไส้ก็ได้นะคะ หรือว่าไม่มีไส้เหมือนนุ่นนี่ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ ถ้าจะใส่ไส้ก็ห่อไส้นะคะ แต่ถ้าไม่ห่อไส้นะคะ เหมือนนุ่นนะคะ ก็จะทำความบางประมาณนี้นะคะ ก็ได้สักประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเหลืออีกสองก้อนนุ่นจะทำทีหลังนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเอาไปลงกระทะก่อนนะคะ นี่นะคะ นุ่นใส่น้ำมันนิดนึง น้ำมันที่ใช้สำหรับทอดก็ได้นะคะ หรือว่าน้ำมันเอ่อข้าวโพดเหมือนนุ่นก็ได้นะคะ น้ำมันทั่วไปนะคะ น้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ เอาที่สะดวกนะคะ อันนี้นุ่นเปิดให้อุ่นๆนิดนึงนะคะ นุ่นเอาขนมลงไปก่อนนะคะ นุ่นจะเปิดไฟนะคะ เอาไฟอ่อนสุดนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ห้านาทีนะคะ แล้วก็หรือว่าสามนาที เอาสามนาทีก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเปิดดูอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าต้อง ต้องมี ต้องกลับด้านด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนุ่นเอาออกจากกระทะก่อนนะคะ อันนี้คือหม้อแรกนะคะ ที่นุ่นอบนะคะ นุ่นน่ะไม่ได้ใส่งานะคะ ลืมนะคะ เดี๋ยวหม้อที่สองนะคะ นุ่นจะลองใส่งาดูนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กระทะที่ทั้งมีงานะคะ แล้วก็ที่ทั้งมีงานะคะ แล้วก็ไม่มีงานะคะ เดี๋ยวนุ่นเอาอันที่ก่อนหน้านี้นุ่นทำไปแล้วดีกว่านะคะ ตัวที่ ไม่มีงานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะคะ นี่ละกันนะ เดี๋ยวดูเนื้อข้างในนะคะ นี่เนื้อเนื้อด้านในของขนมปังนะคะ อืม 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 อย่างนี้ คือข้างนอกนะคะ มันมีความกรอบนะคะ แล้วก็ข้างในตัวแป้งนะคะ มันมีความนุ่มนะคะ ตัวด้านนอกนี่นะคะ มันจะกรอบตรงที่เหมือนพื้นที่เราไปย่างนะคะ มันจะกรอบนะคะ แต่ว่าข้างในส่วนตัวแป้งนี้นะมันนุ่มนะคะ อร่อยนะคะ แล้วก็หวานกำลังดีนะคะ นุ่นใช้น้ำตาลไปห้าช้อนเล็กนะคะ แต่ว่าความหวานก็แล้วแต่นะคะ เพิ่มได้นะคะ ได้ขนมทานเล่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ